เฮลีอันยองออกมากับน้องเฮลีมาแล้วค่ะ มีพี่ๆคนไหนชอบกินขนมสายไหมเหมือนน้องเฮลีบ้างเอ่ย เคยลองกินสายไหมจากตู้กดอัตโนมัติกันไหมคะ น้องเฮลีเห็นตู้นี้ที่ไรต้องขอออมมาแวะทุกที่เลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆ แค่เลือกรสชาติเลือกสีเลือกลายที่อยากได้ แล้วก็จ่ายเงิน เสร็จแล้วก็รอค่ะ เราก็จะได้เห็นขั้นตอนการทำสายไหมสดๆแบบนี้เลยค่ะ
저렇게 만들어서
ของโปรดเฮลีเลย ตอนนี้เรามาสั่งสายไหม เฮลี่เฮลี่กำลังรออะไรคะลูก
รอขนมที่เข้าไปแล้วก็เสร็จทำแบบนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็กินอีกแล้วก็เสร็จแบบนี้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
솜사탕
เฮลี่ออกมาแล้ว ว้าว เฮลี่ขอดูหน่อย
แล้วก็ได้สายไหมออกมาแล้วค่ะ อันใหญ่นุ่มฟูสีสวยถูกใจน้องเฮลีมาก ใครยังไม่เคยลองกินสายไหมจากตู้อัตโนมัติต้องไปลองนะ